ครับสุดท้ายพบกับบ่าวภู ชาแนล นะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เอฟ ซี ยังไม่หยุดตกอีกนะ เอฟ ซี ดูดิ ตกมาอีกแล้วนะครับตกกลางวันทั้งคืน จะไปไหนได้ทีนี้นะครับผมทำอะไรได้ ตกอย่างนี้ ดูดิ เออจะออกไปทำคอนเทนต์อะไรก็ไม่ได้ เปียกฝนตลอดโอ้ยฝนนี่ สุดยอดเลย ตกได้ทั้งวี่ทั้งวัน งานเขาก็ไม่ได้ทำอย่างเช่นพ่อแม่นี่เออไม่ได้ยายย่าเออตกมาอีกแล้ว ไม่หยุดเลยเนี่ยตกได้ตลอด นะครับไม่โมโหไม่โมโหนะฮะ <laughs> ก็ไม่ได้โมโหนะครับผมเออ ก็ออกมาข้างนอกกันนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ เอฟ ซี วันนี้นะฮะก็เป็นวันที่ สิบห้าแล้วนะครับพรุ่งนี้หวยออกใช่ไหมนะครับอ่าลอตเตอรี่หรือว่าอ่า อ่า สลากกินแบ่งอ่ารัฐบาลนะก็จะออกพรุ่งนี้ใช่ไหมนะครับที่สำคัญก็คือนะครับผมได้มาเช็ดนะบูชา อ่ามาเช็ดนะครับอ่าทำความสะอาดนะฮะ อ่า นางกวักนะครับนี่นะครับ นะว่าดูว่า จะผมทำความสะอาดไปแล้วนะผมสั่งให้แม่ซื้อไปแล้วเนาะนะครับ เอฟ ซี ดูนะใต้ฐานนะครับ เอฟ ซี อันนี้มันเป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลเนาะ ใต้ฐาน อ่า ใต้ฐานนะครับเห็นไหม อ่า ใต้ฐานนางกวักนะครับนี่เลย เห็นหรือเปล่านะประมาณนี้นะครับ ก็ดวงใครดวง ดวงใครดวงมันนะครับ เอฟ ซี นะครับประมาณนี้อ่ะ เรื่องฝนต่อนะครับตอนนี้ ก็ตกมาอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็อยู่ข้างบนบ้านเนาะผมก็นอนข้างบนบ้านนะครับ เอฟ ซี อ่ะก็จะคอยสอดส่องนะครับเรื่องนกนะฮะ นกมันขึ้นมานอนข้างบนหรือเปล่า มันดึกดื่นนั่นแหละนะครับประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้ว ผมก็นอนไม่หลับนะ เอฟ ซี นะครับฝนก็ตกบ่อยมาก ตกแรงอีกแล้วดูดิ นะครับ ลงมาอีกแล้วนะครับไม่หยุดไม่หย่อน โอ้ นะครับ รั่วนะครับ หลังคารั่ว บ้านรั่ว ไม่มีตังปะไม่มีตังซ่อมอีกแล้วโอ้ยเกิดปัญหาอีกแล้วนะ เอฟ ซี หนึ่งจุดสองสามสี่ รูมันอยู่ตรงไหนเนี่ย รูมันอยู่ตรงไหนเนี่ยครับ เอฟ ซี มันรั่วอีกแล้วโอ้ สามสี่จุดรั่ว จ่ายเลย ไปแล้ว นี่ก็รั่วนะครับเนี่ย โอ้ย กระเบื้องเนี่ยนะครับเวลาที่ มันแตกง่ายเนาะ เอฟ ซี ดูดินะครับผม แตกง่ายมากแล้วก็มันก็จะรั่วลงมานะครับ ก็อยู่ในห้องนอนนะ ผมอยู่ในห้องก็ รั่วไหม คงจะไม่รั่วนะมั้งรั่วอยู่นะ อ่า ก็จะมีรั่วอยู่ ห้องนอนก็รั่วนะครับเนี่ย เอาย้ายมาเนี่ย เออรั่วไหมเฮ้ย หลังคารั่ว ตายแล้วผมก็ย้ายตู้มาจากข้างนอกมาข้างในนะครับเพื่อที่จะได้ส่องกระจกนะครับ เอฟ ซี บ้านหลังคารั่ว แก้ไขนะครับอยากจะแก้ไขอยู่แต่ว่าทุนทรัพย์นะครับทุนทรัพย์ ไม่มี ไม่มีเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้อยากจะทำหลายๆอย่างเพื่อพัฒนา บ้านให้มันโอเคนะ นี่ก็รั่วนะครับเนี่ย รั่ว ตกแรงมาก็รั่วโอ้ นะครับผม ฝนตกทั้งคืน ตายแล้ว ดูดิ นี่นะครับ เสียงฝนโอ้ตกแรงด้วย จะหลับสบายโอ้ยคนที่ทำงานน่ะสิ ได้ยากนะสิโอ้ไปไหนมาไหนก็ลำบาก ยอด สงสัยนะครับไม่ได้ไปหรอกนะว้าว เอสซี ตรงนู้น เต็มเต็มรั่วมากเลยนะดูดิ ไม่มีตังค์ซ่อม ไหลลงเลยนะมันเปียกนะครับ เอฟ ซี ดูดิ รั่วนะครับหลังคารั่ว โอ้ยแกยังไงเนาะ ตายแล้วนะฮะหลังคารั่ว หนึ่งจุดโอ้หลายจุดเลยเนี่ยหลังคารั่วอีกโอ้ หลังคารั่วเยอะมาก ปัญหาหนักนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้จะ ทำอย่างไรดีนะครับรั่วทั้งนก หลายอย่าง เนี่ยก็รั่ว อะไรวะ นี่ก็เอาแผ่นรองนะครับ เอฟ ซี เนี่ยคือเอาแผ่นกระเบื้องนะครับ หลังคามาแปะอดรูไว้นะ เอฟ ซี อันนี้ทำแบบว่าเออเดี๋ยวมันไม่มีอะไรขั้นนะเวลาเดินแรงอะไรขย่มมันก็จะร่วงล่นใส่หัวคนก็ได้โอ้ยตายแล้วนะครับ เวลาที่ฝนตกนี่รั่ว <laughs> หลังคารั่วอู้ งานงอกนะครับ เอฟ ซี ปลวกก็โอเคแล้วเนาะค่าปลวกอะไรนะครับหมดตั้ง เยอะนะครับ เอฟ ซี บริษัทปลวก มาค่าปลวกนะครับ เอฟ ซี ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็คือนะครับ หาเงินเนาะมาซ่อม หลังคานะ เอฟ ซี นะครับมาซ่อมหลังคามันรั่วนะครับขอให้ นางกวักนะครับดลบันดาลให้ถูกด้วยเถิดนะครับ เอฟ ซี อ่า ไม่ใช่งมงายไม่ใช่งมงายนะดวงใครดวงมันนะครับแต่ว่าผมซื้อแล้วนะครับสั่งให้แม่ซื้อแล้วนะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ออกมาสำรวจนะนอนไม่หลับนะครับว่า บ้านเนี่ยเป็นยังไงนะสภาพเป็นอย่างไรนะครับก็คือหลังคารั่วนะครับ เอฟ ซี โอ้ย ต้องแก้ไขอันนี้เป็นรูที่ชัดเจนมากเลยนะ เอฟ ซี รูหนึ่ง แต่อื่นก็ไม่เห็นชัดเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมีรอยรั่วลงมานะครับผม คือมันกว้างนะครับวงกว้างทั้งในห้องนอนของผมนอนด้วยเนาะที่รั่วนะครับ เอฟ ซี ปัญหาหลายอย่างมากนะครับ เอฟ ซี นะหยอดลงมาเลยนะครับหยอดหยาดลงมาเลยนะฮะหยอดหยาดนะครับ ฝนหยอดลงมานะครับ เอฟ ซี เป็นรอยน้ำรั่วนะ เอฟ ซี นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาวิธี แก้ไข แก้ไขปัญหาง่ายๆนะขอแค่มีตังค์นะฮะซ่อมนะครับหลังคาแต่ผมยังไม่มีตังค์ซ่อมเนาะแล้วก็ปล่อยมันเป็นตามอัตภาพ ต่อไปนะฮะ เอฟ ซี โอเคฮะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยนะครับ อ่ะ ก็อย่าลืมกันเด้อนะครับผม อ่าก็เขาเรียกว่าอะไรนะ จะไม่ทิ้งคนข้างหลังไว้ใช่ไหมนะครับ เอฟ ซี นะครับผมยังไงก็ ไม่ทิ้งคนข้างหลัง ไว้ใช่ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับขอบคุณนะครับผม